จารณาขั้นเงินเดือน ต่อไปนี้ลูกผมไปโรงเรียนขี่ฮอนด้าเวฟ รถใหม่เอี่ยม ลูกคุณนะกลางหนังสือพิมพ์เหรอ ไปโรงเรียนขนตกขี่หนังสือพิมพ์ไปนะ มั่แม่กับก็ปรับเงินเดือนเต่าเถงกับได้เลยครับตั้งแต่เดือนไหนเดือนนี้ครับ ว่างไป ปรับเต่ากันเนี่ย เธอมาทางนี้สิลูก นะแม่อยู่ที่นี่ ไม่ต้องเอิดกูเต่ากับมึง อยากนู้มึงรับอยู่เต่าเลยเบิ้ลเจ้หาช่วย ใช่กูรับเบิ้ลซ้ำฮ่า นวดนอกได้อะไร ปิดลิดแล้ว ก็เลย อีเมานั่นไม่เมา แต่เรานี่คือเราโกรหรือเปล่า ว่าว่าเดี๋ยวกูไปยิงจริงอ่ะเหรอ ถ้าไม่เต็งได้ เมียกับโจดีใจแก่ตายอง หัวโตอันไม่จำเก็บหรอกเพราะว่ามันจมดู มึงไปแล้วธนุบาลกูหยัดผมมันต่ำตึกมาตั้นแล้ว ป้าป้ากูมาตึงลงรถไม่จะกูจำได้ บ้านกูแต่แรกนั่งกามุงจากกวากมาไปไอ้โตมันจมกว่าป้ามันจี้ซ้อเลย จี้ซ้อร้อยจี้ซ้อที่แกกไปปักรังไปปักกันรีจอดอ๋อ แหม่มจี้ซ้อ เออนะ กว่าป้าเนี่ยมันซ้อมอย่างดีเลยบ้านกูไปแล้ว แล้วเตี้ยไม่โตได้กับเมียกูกว่าป้าว่าเขาตกเบอร์พันเลือบาท เมียกูไอ้โตมันซ้อมกว่าป้ามันในใจเจือนมาตั้นนะเหลือด เราปากแดงเปรบเราไปเล่น เมียมึงเออ ว่าไปซื้อรถเครื่องไว้กูกันแล้ว กูเก้ไม่เคยได้กูป้าไปเปลี่ยนยนต์แบบอย่างคาดกูเก้ไม่ได้นี่มือปลาเนี่ย ไอ้โตเจ๊ไอ้เออ ตกเบอร์ไอ้โตพอได้เมียมึงเออ พอกูมาตึงกูมาตั้นกันกูน้องตัวเออนะนั่นนั่นก็โยกันแล้วก็โยกันผีไม่ใช่เอาเปรียบ มันก็โอ้เมียกูติดเดอยู่เซ่เส้นเออเซ่เบิ้ลไอ้โตพ่อนายแล้ว โตนั่นเออ ให้มึงเออ ตัวตัดปัดลมไปแล้วนู่นเต็มบ้านหมดแล้วห้องโลกูตัวตัดห้องเครื่องห้องเครื่องห้องเครื่อง แลกกันนี่ไต ไอ้โตจะไงเออ ไป ตกเบอร์นะเออ ตกแต่เลยเจ้าว่าไอ้เจ้าพอแต่ว่าตกสามตวน บ่ตกปั่นเจ็ด ปั่นเจ็ดเจอเออแต่เตะเล็กลอยแล้วลอยเป็นเบิด แต่นู่นเจอเตะไว้กูปลูกบังกุดยี่สิบรายแล้ว ไอ้โตนั่นเออ ตกเบอร์พอได้กับแม่กูเจ็ดแม่ต้องงั้นมาเจอมั้งไม่เบอร์ เอาแต่นอนกว่าป้ามากกว่าไร ไม่รู้แต่ว่าคนเกณฑ์มันเมียกูแล้วจมกันจริงกับน้องตัวอันน่ะเลือด กูมาตึงก็นอนเพราะว่าเอากันอยู่กูก็กูจะกูยุ่ง มาตึงกูปนไปบ่ออาบน้ำกูมาตึงโต๊ะกดข้าวมาตึงตังแล้วกับข้าวอย่ามันตั้มกินดีฮะเลือด ไอ้โตนั่นโอ้ ตั้มกับข้าวกว่าป้าเด้เลือดเฉือไม่เลือเลย มันอบหมูขี้ปลา หมูนั่นอมอบมันโจดใจตัวระเดชนู่นในวัดจุดยอดเลยกูไม่เคยได้กินเลยกับข้าวปะนั้น อาหารมาตั้นปีกว่าบ้าน ดวงนี่กว่าป้ามัน มันต่ำรู้ไม่รู้มัน แม่มปังก้อยตั้มกับมันนั่นไอ้ดวง แต่มันกูติดใจจริงกว่าป้า กูรักกว่าป้าม่อม รัก กูกูติดใจจริงไอ้ตัวนั้นน่ะหลวด เรียกแต่ว่าเมียมึงไม่เอาเร็วให้เมียกูนะไอ้ตัวนั้นนะเออ แต่ไม่รู้แต่ว่าลูกก็รักกันนี่ตายองก็เลิกเพื่อเรา ก็ร้องเนี่ยเดี๋ยวเราควรลุดเดคนเลย เนี่ยจังหวะมันลบไปเมืองแล้วมันนี่จงจงเบียร์มาให้กูรักเต้น ช่วยมันให้กูดาวรถกระบะ ทีนี้กูขับรถมันลงทุนค่ายก็ไง ให้โตนั่นเออ เจ็ดแม่ยิ่งไอ้ตองว่า ช่วยให้เมียกูได้กับไอ้โตนั่นนะจึงนะ กูไม่รุดเดที่เด้ ได้อะไรมึงงั้น แม่ยัดคนอุบัติเนี่ยต้องงั้น เบอร์ไรวะเต็มได้วะ ข้าเบอร์ไอ้ต้องอันนี้ไอ้ไอ้โตไปยัดแม่แล้วมันใจไม่เจอ